คุณรับทำบัญชีไหมคะน้องปิ้วมีอะไรจะบอกนะคะ เดี๋ยวฟังเลยนะคะสำหรับนักบัญชีนะคะน้องปิ้วมีตัวอย่างเว็บไซต์นะคะ ที่รองรับสำหรับนักบัญชีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะสำหรับรูปที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเทมเพลตเว็บไซต์ที่รองรับนักบัญชีนะคะซึ่งก็จะแบ่งมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า ส่วนนะคะ ส่วนบนเลยนะคะ ก็จะบอกเกี่ยวกับว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ส่วนที่สองก็บอกความสามารถบริการที่เราที่จะให้บริการลูกค้านะคะ ส่วนที่สามก็จะบอกความสามารถในแต่ละส่วนที่เรารับให้บริการนะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่ก็จะบอกเกี่ยวกับการรีวิวผลงานจากลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นกล่องข้อความให้ลูกค้าส่งรายละเอียดมาสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยว Pew จะให้ดูคลิปตัวอย่างเพิ่มเติมฉบับเต็มนะคะ ว่าถ้าเข้าผ่านคอมพิวเตอร์แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆก็ดูจากคลิปได้เลยนะคะสำหรับนักบัญชีที่ต้องการอยากมีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ชอบเทมเพลตนี้ก็ทักหลังบ้านมาคุยกับ Pew ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากสร้างเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะคะ Pew ก็มีบริการให้คำปรึกษานะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักหลังบ้านมาคุยได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เรามีเว็บไซต์เป็นของเรานะคะ มันก็จะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่สามารถให้ลูกค้าหาเราเจอได้บนโลกออนไลน์นะคะ มันคุ้มค่ามากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำงานแทนเราถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ